สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวจังหวัดปัตตานีนะคะ วันนี้นะคะทีมงานสำนักงานสถิติค่ะ เราอยู่กันที่งานฉ่ำเฟสติวัลนะคะ ซึ่งงานนี้เราอยู่กันที่บริเวณหาดวาสุกรีของอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะทีมงานของสำนักงานสถิตินะคะ ก็มาประจำการเรียบร้อยแล้วสำหรับการสำรวจความพึงพอใจของคนที่มาเที่ยวงานรวมไปถึงผู้ประกอบการที่อยู่ในงานฉ่ำตลอดเออทุกวันเลยนะคะ ซึ่งเมื่อวานเป็นวันพิธีเปิดนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราก็มีกิจกรรมที่เราต้องลงมาสำรวจนะคะ แล้วก็กิจกรรมวันนี้เริ่มแล้วนะคะในในส่วนของการแข่งม้านะคะ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆนะคะที่เอ่อเราจะไปเอ่อสัมภาษณ์กันนะคะ ว่าคนที่มาเที่ยวงานมีความพึงพอใจยังไงบ้างรวมไปถึงผู้ประกอบการนะคะ การสำรวจในครั้งนี้จะเป็นยังไงนะคะ ติดตามกันได้ที่เพจของสำนักงานสถิตินะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันค่ะ
You've been trying hard just to make it alone, but I can help you, baby. Let me carry the load. I'd do anything to make you see what it's like, 'cause everything is different when you open your eyes. Yeah. So don't you let the sunlight go by without you. Don't you realize how lucky we are? Open up your heart, baby, let it all go tonight.